ครับสวัสดีท่านอาจารย์ประสาน
ครับ
ครั้งแรกที่ได้มาค่ะ ติดหดหูค่ะ
ฮะ
ติดหดหู
ติดหดหู่
ปฏิบัติมา ฟังค่ะพระอาจารย์ฟังพระอาจารย์สอนจาก YouTube ปฏิบัติทุกแนว จนถึงวันหนึ่ง เหมือนตัวเองตกหลุมค่ะ แล้วก็เกิดความหดหู่ เบื่อหน่าย หาตัวเองไม่เจอค่ะอาจารย์
สังเกตไหมความหดหู่เนี่ย เป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้า นึกออกไหม เวลาเกิดสภาวะอะไรขึ้นก็แล้วแต่นะให้ดูมันในมุมมองว่าทุกตัวเนี่ยถูกรู้ถูกดู พอทุกตัวถูกรู้ถูกดูมันจะไม่ย้อมจิตนึกออกไหม เนี่ยสังเกตไหมตอนนี้ความหดหู่ไม่ได้แรงเท่าเดิม ดูออกไหม
ค่ะ
ถ้าเราปล่อยให้ความหดหู่มันย้อมจิต มันจะแช่อยู่นาน เกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่นะดูมันในมุมมองที่ว่ามันถูกรู้ถูกดู แล้วใจเนี่ยปฏิเสธสภาวะนี้ ใจไม่ชอบใจอยากพ้นจากสภาวะนี้ให้มีสติรู้ทันว่าใจไม่ชอบใจอยากพ้นจากสภาวะนี้ นึกออกไหม เนี่ยสังเกตไหมพอเรารู้ทันว่าใจไม่ชอบใจปฏิเสธสภาวะ ใจอยากพ้นออกจากสภาวะนี้ ใจมันเบิกบานขึ้นมาดูออกปะ ดูออกไหม วิธีสู้นะ ไม่ใช่พยายามฝืนมัน ไม่ใช่พยายามดึงออกจากความหดหู่ไม่ใช่ หดหู่รู้ว่าหดหู่ พอไม่ชอบอ่ะรู้ว่าไม่ชอบ อยากพ้นรู้ว่าอยากพ้น นึกออกไหม หลักคือมีสติรู้สภาวะธรรมตามความเป็นจริงไปเรื่อยๆ หดหู่นะเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นก่อนถูกป่ะ ใจที่ไม่ชอบเนี่ยเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นถัดมา ถ้าเรารู้ทันว่าใจไม่ชอบ มันก็จะรู้ตื่นเบิกบานขึ้นมาชั่วขณะ แล้วเรารู้ไม่ทันว่าใจไม่ชอบนะใจจะดิ้นรน ใจอยากพ้นรู้ทันว่าอยากพ้น รู้ทันว่าอยากพ้นนั้นก็รู้สภาวะธรรมถูกต้องตามความเป็นจริงเหมือนกันนึกออกปะ ทุกครั้งที่รู้สภาวะถูกต้องตามความเป็นจริงเนี่ยใจมันจะรู้มันจะตื่นมันจะเบิกบานขึ้นมา แต่ว่า มันชั่วขณะเดี๋ยวมันอาจจะจมลงไปอีกจมลงไปเราก็รู้ว่าจมไม่ชอบเราก็รู้ไม่ชอบรู้ไปทีละขณะเท่าที่เราสามารถรู้ได้ เราจะพบว่าทุกตัว ความหดหู่ ความเบิกบานมาแล้วไปเกิดแล้วดับไม่เที่ยงทั้งสิ้น นานๆเข้านะใจจะเป็นกลางต่ออารมณ์ต่างๆเอง สังเกตไหมเราไม่เป็นกลาง ใช่ไหมหดหู่ เราไม่ชอบ นึกออกปะถูกอารมณ์ย้อมอย่างเงี้ยเราไม่ชอบ เราดิ้น นึกออกไหม พอจับหลักได้ไหม มันไม่ได้ยากนะใจเย็นๆอันนี้อาศัยความชำนาญ พอภาวนาไปเรื่อยเนี่ยมันจะค่อยๆจับหลักได้อ๋อตัวนี้ต้องดูตัวนี้ต้องดูตัวนี้ก็ต้องดูอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเอง
แก้มาประมาณ 4-5 เดือนแล้วค่ะอาจารย์
เนี่ยเห็นไหมยิ้มได้แล้ว
มันกลายเป็นแบบ เบื่อโลกค่ะ เบื่อการสวดมนต์เบื่อการภาวนาเหมือนกับแบบว่า มัน
นักภาวนานะจะมีช่วงหนึ่ง พอมันเห็นว่าทุกสิ่งมาแล้วไปเกิดแล้วดับเนี่ยมันจะค่อยๆเห็นว่าโลกนี้ไม่มีแก่นสารค่อยๆเห็นว่าตัวเราไม่มีนะค่อยๆเห็นว่าอุ้ย ทำไมโลกนี้มันน่ากลัว ทำไมโลกนี้นะไม่มีที่พึ่ง บางคนเบื่อนะบางคนเหงาบางคนกลัว บางคนเห็นความไร้สาระทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะ เห็นมันในมุมมองที่ว่าทุกตัวถูกรู้ถูกดู ทุกตัวมาแล้วไปเกิดแล้วดับ มันจะไม่ย้อมจิตนึกออกไหม นี่ถ้าเราไม่ได้ดูมันในมุมมองเนี้ยมันก็ย้อมจิตอยู่นานๆ เท่านั้นเองพอเราดูว่าทุกตัวถูกรู้ถูกดูความเหงาความไร้สาระความกลัวความหดหู่ต่างๆล้วนแต่ถูกรู้ถูกดูทั้งสิ้น ทุกสิ่งที่ถูกรู้ถูกดูนะแสดงไตรลักษณ์ทั้งนั้นแหละ นึกออกไหม นั้นใจก็จะถอดถอนมาเป็นผู้รู้ผู้ดูอีกแล้วเราก็จะภาวนาต่อไปได้
ทรมานมากเลยค่ะอาจารย์
นะ
ในความรู้สึก
ตอนนี้มันดีขึ้นแล้วดูออกเปล่า ดูสินั่งร้องไห้ใจเบิกบานเนี่ยดูออกเปล่า
ค่ะ มันกลายเป็นคนที่แบบ รอยยิ้มมันหายไป
นะยิ้มได้แล้วนะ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  เดี๋ยวให้ดอกไม้ดอกหนึ่งอ่ะ
มันคือ เหมือนหนูหาวิธีที่ว่าจะทำยังไงดี ภาวนาพุทโธก็แล้วเดินจงกรมก็แล้วทำทุกอย่างค่ะอาจารย์ แต่คือเหมือนแบบยังไงก็ไม่หลุดยังไงก็ไม่หลุดอะค่ะ
ไม่หลุดหรอกเพราะอะไร เพราะว่าทุกตัวที่หนูแก้ เบื้องหลังอันนึงคืออะไรคือเราไม่ชอบสิ่งนี้เลย ไม่ชอบสิ่งนี้นะความไม่ชอบคือกิเลสคือโทสะนึกออกปะความหดหู่ก็คือโทสะ เราไม่ชอบความหดหู่เนี้ยเราก็เพิ่ม เชื้อของโทสะเข้าไปอีก สังเกตไหมแค่รู้ทันว่าจิตปฏิเสธ สภาวะเนี้ยจิตอยากพ้นจากสภาวะนี้มันก็พ้นแล้ว นึกออกป่ะ
ตอนแรกทำงานนะคะอาจารย์แต่ว่าตอนนี้คือแบบว่าเหมือนกับแบบ งานก็ทำไม่ได้อะค่ะมันเหมือนกับแบบ ขอหยุดแบบมันเหมือนชีวิตมันไปหยุดอยู่ในสภาวะแบบ หยุดนิ่งที่มันคือความว่างเปล่ารู้ว่าตัวเองฟุ้งซ่านนะคะอาจารย์แต่ว่าถามว่าตัวเองฟุ้งซ่านเรื่องอะไรก็ไม่สามารถตอบตัวเองได้ว่าจิตที่มันฟุ้งซ่านอะมันฟุ้งซ่านไปเรื่องอะไรแต่จิตมันคิดอยู่ตลอดเวลาค่ะ
คือไม่ต้องรู้ว่ามันคิดเรื่องอะไรนะ บางทีมันปรุงขึ้นมานะเป็นกระแสฟุ้งๆเท่านั้นเองเราไม่จำเป็นต้องรู้ รู้แต่ว่ามันฟุ้ง นี่ทุกวันเนี่ยนับแต่นี้ทุกวันก็ทำเหมือนเดิมก็คือมีกรรมฐานอันนึงไป แล้วคอยรู้ทันใจไปเดี๋ยวมันฟุ้งเดี๋ยวมันซึมเศร้าเดี๋ยวมันหดหู่เดี๋ยวมันเคร่งเครียดเดี๋ยวมันอยากได้สภาวะนั้นเดี๋ยวมันอยากได้สภาวะนี้เดี๋ยวมันปฏิเสธสภาวะนั้นเดี๋ยวมันปฏิเสธสภาวะนี้อะไรก็ได้ รู้พฤติกรรมของใจเราไปเรื่อยๆ
ขอ แนวทางที่จะให้หลุดพ้นจากความรู้สึกนี้ที่แบบ ตรงจริตจริงๆเลยค่ะอาจารย์
เอาเนี่ยที่บอกมาทั้งหมดนี่แหละ
ตรงแล้วนะคะอาจารย์
ก็มันหลุดออกมาแล้วไปดูไม่ออกเหรอ
หนู
เนี่ยหันให้พี่เขาดูซิว่าเราเนี่ยยิ้มอยู่เนี่ย
แต่หนูเดิน
หน้าอย่างเงี้ย
เดินแบบเดินจงกรมก็เหมือนกับแบบดูกำหนดจิตที่เท้าอย่างเงี้ย หนูเหมือนหนูคือหนูทำไม่ได้อะค่ะอาจารย์คือเหมือน
ไม่ต้องทำแล้วใช้วิธีนี้
หนูเห็นคือหนูเห็นตัวเองทั้งตัวค่ะหนูแบบเอาจิตไปจับที่เดียวไม่ได้มันฝืนจิตหนูอะค่ะ
นี่ทีนี้เวลาที่ไปดูทั้งตัวนี่นะสังเกตดูอย่างนี้ เวลาดูทั้งตัวเนี่ยมันแค่รู้สึกนะอย่าไปจับ ทั้งตัวไว้แน่นๆมันจะเป็นการเพ่งชนิดหนึ่งเขาเรียกเพ่งร่างกายทั้งร่างกาย นึกออกปะเราจำใจอย่างนี้ไว้นะใจอย่างเงี้ยมันใจที่เบิกบานแล้วก็รู้สึก เอาสบายๆนึกออกไหม ไม่ใช่เอาใจไปจดจ่อไปจับอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่ง ของท่านก็ดีแบบของท่านหรอกไม่เป็นไรไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเราถูกจริตแบบนี้เราทำแบบนี้ ใครถนัด วิธีไหนใครถูกจริตกับอะไรก็ แล้วแต่ชอบนี่บางทีถ้าวิธีนั้นไม่ถูกจริตกับเราเราวิธีนี้เราเริ่มใช้ได้เราก็ใช้ นึกออกไหมแค่นั้นเอง
หนูเหมือนแบบ ฝึกมากเกินไปหรือเปล่าไม่รู้ค่ะอาจารย์คือ หลวงพ่อท่านไหนสอนใน YouTube หนูก็ฟังฟังเสร็จปุ๊บหนูก็ปฏิบัติตาม ปฏิบัติของทุกทุกท่านที่สอนนะคะจนเหมือนแบบ
แล้วหนูรอดมาได้ก็บุญแล้วล่ะหนู
ค่ะอาจารย์หนูเคยมีความรู้สึกว่า หนูเคยรู้จักคำว่าเวทนารู้จักคำว่าปิติรู้จักสภาวะร่างกายแต่ไปไปมาพอตอนที่หนูตกหลุมปุ๊บอะหนูมีความรู้สึกว่า หนูนั่งสมาธิไปชั่วโมงหนึ่งหนูไม่รู้เลยว่าหนูนั่งไปอะค่ะโดยที่แบบ ชั่วโมงหนึ่งที่ผ่านไปอะมันเหมือนฮะชั่วโมงหนึ่งแล้วเหรออย่างเงี้ยมันเลยยิ่งทรมานกับความรู้สึกว่างเปล่าอะค่ะ
หนูเอางี้นะ ถ้าที่หนูบอกมาก็ดีแล้ว คำแนะนำของผมก็คือ แต่ละสำนักเนี่ย มีข้อดีข้อด้อย ไม่เหมือนกัน เวลาที่เราเรียนเนี่ย เราเรียนค่อมไปค่อมมา ไม่ดีหรอกมันจะมีปัญหาสังเกตไหม อย่างเราเรียนหลายๆอาจารย์เนี่ย อาจารย์แต่ละท่านน่ะจะมีจุดเด่นที่ท่านเน้นคนละจุดกันนึกออกปะ อย่างเงี้ยเราจะงง วันนี้เรามุ่งอย่างนี้อีกวันหนึ่งเรามุ่งแบบนี้อีกวันหนึ่งเราต้องทำแบบนี้เพราะอาจารย์แต่ละท่านสอนไม่เหมือนกันนึกออกปะ ถ้าหนูฟังแล้ว ถ้าเกิดฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยวิธีที่เรียนที่นี่หรือว่าของหลวงพ่อปราโมทย์อ่ะถูกจริต แล้วพาให้เราพอดำเนินได้อะไรเงี้ยเราก็ลองดูเรียนกับสไตล์ของหลวงพ่อไปด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็ของท่านอื่นน่ะงดไปก่อนงดทำให้งดไม่ว่าท่านอื่นไม่ดีงดเพราะว่าเราจะงงเองเข้าใจป่ะ บางทีท่านดีแต่ว่า ท่านใช้คำพูดไม่เหมือนกันเราก็งงละ นึกออกไหมแล้ววิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ สมมุติว่าวิธีท่านนี้หรือคำสอนแบบนี้เริ่มถูกจริตเริ่มรู้สึกว่าพาเราเดินได้ เรางดของท่านอื่นไปก่อน แล้วเรียนกับท่านนี้ไปด้วยความมุ่งมั่นจนยาวๆแล้วอีกหน่อยนะ พอเราภาวนาเก่งและชำนาญมากเราไปฟังของแต่ละสำนักแต่ละสายแต่ละที่เราจะรู้ว่าสำนักนี้เน้นตรงนี้สำนักนี้มีจุดเด่นตรงนี้จุดอ่อนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย สำนักนี้ใช่ไม่ใช่รู้หมดแหละ
มีพระอาจารย์ท่านบอกว่าหนูนี่มีแต่สมาธิแต่ไม่มีปัญญาค่ะอาจารย์ อาจารย์จะตอบว่าจริง
อันนะมีสมาธิก็ยังดีกว่าไม่มี
ครับขอบพระคุณอาจารย์ค่ะขอโทษที่ถามนานนะคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้แบบ เหมือนการสอบอารมณ์ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ปัญญาเนี่ย จริงๆมาจากสมาธินะ แต่ว่าไม่ใช่มาจากสมาธิแบบเพ่งจ้อง ไม่ใช่มาจากสมาธิที่จมแช่ ปัญญาเนี่ยมาจากสมาธิเหมือนกัน ก็คือเมื่อใจเนี่ยมันทรงสมาธิที่ถูกต้องคือใจมันแยกออกมาเป็นผู้รู้เป็นผู้ดู ดูอารมณ์ไม่ได้จมลงไปในอารมณ์ ใจตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่กับตัวใจเองแล้วก็เห็นทั้งรูปทั้งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งหมดเนี่ย ถูกรู้ถูกดูอยู่ต่างหากแสดงไตรลักษณ์ ไอ้ตัวที่มีตัวรู้เนี่ยแหละก็คือตัวสมาธิ แต่ว่าคำว่าสมาธิมันเป็นคำกลางมาก คำกลางมากก็คือแต่ละสำนักตีความสมาธิไม่เหมือนกันหรือว่า10สำนักนะ สภาวะของสมาธิที่แต่ละสำนักชอบก็ไม่เหมือนกัน เข้าใจว่า เวลาเราพูดเรื่องศีลเนี่ยสำนักไหนก็ตีความไม่ผิดหรอกศีลห้ามันตรงๆนึกออกปะ อย่างเราพูดเรื่องปัญญาอย่างเงี้ยสำนักไหนก็ตีความไม่ผิดหรอก อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์บังคับบัญชาไม่ได้ ฟังก็เข้าใจ สมาธินี่แหละเป็นตัวที่แต่ละสำนักตีความไม่เหมือนกัน และเป็นหัวใจเป็นตัวตัดเชือก ว่าเราจะได้ธรรมะหรือเปล่า นั้นสมาธิที่ถูกต้องเนี่ยสำคัญมาก สมาธิที่ถูกต้องเป็นเหตุใกล้ ให้เกิดปัญญา เพราะฉะนั้นมีสมาธิดีแล้ว แต่สมาธิเราเป็นสมาธิที่ไม่ถูก มันถึงไม่มีปัญญา เป็นสมาธิแบบบังคับ เพ่งจ้อง เป็นมิจฉาสมาธิ งั้นค่อยๆไปฟังซีดีแล้วค่อยๆ ฝึกไป ไม่ยากหรอก สมาธิที่ถูกก็ไม่ได้ว่ายาก เพียงแต่ว่าฟังให้เข้าใจแล้วกัน